ครับทนายณัฐนะครับคืนรถหรือว่ายึดรถไปแล้วเนี่ยไฟแนนซ์จะแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์เป็นคดีอาญาได้หรือไม่ คือเรื่องนี้นะคนมาปรึกษาผมเนี่ยหลายครั้งแล้วล่ะวันนี้จะลงคลิปนี้ให้ฟังคืออย่างนี้ กรณีที่ว่าเราคืนรถหรือว่าเขายึดรถไปแล้วเนี่ยเขาต้องเอารถคันนี้ไปขายทอดตลาดแล้วขาดทุนแล้วเขาจะมาฟ้องเรียกค่าส่วนต่างกับเราเป็นคดีแพ่งเท่านั้นไม่ได้ถูกออกหมายจับไม่ถูกจับฟังให้ขึ้นใจฟังให้ดีนะฟังให้จำให้ได้ แต่มีบางไฟแนนซ์มีบางคน หรืออาจจะมีตำรวจบางคนที่ไปรับใช้ไฟแนนซ์ โทรมาหาชาวบ้านโทรมาหาผู้เช่าซื้อผู้ค้ำประกันว่าไฟแนนซ์เนี่ยเขามาแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์ถ้าคุณไม่ทำบันทึกคุณไม่มาชำระค่าส่วนต่างเนี่ยเราจะออกหมายจับคุณฟังให้ดีนะครับลักษณะของคดีอาญาเนี่ยตำรวจจะต้องออกหมายเรียก ไปยังผู้ต้องหาก่อน ไม่มีการโทรไปนะหมายเรียกครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่2ไม่มาครั้งที่3จะออกหมายจับ ไม่มีการโทรผมย้ำว่าไม่โทรนะการที่เขาโทรมาเนี่ยเขาก็อาจจะหลอกว่าเป็นร้อยเวรเป็นตำรวจโน่นนี่นั่นนะสมอ้างเอานะครับเพื่อให้คุณเนี่ยตกใจกลัวแล้วเอาเงินเนี่ยแล้วคุณเอาเงินเนี่ยไปชำระให้กับเขานะ ไฟแนนซ์เขาจะใช้วิธีการอย่างนี้เดี๋ยวนี้นะครับที่ทราบมาเนี่ยถ้าเขาทำอย่างนี้นะครับคุณถามชื่อถามนามสกุลเขานะหรือถ้าเป็นร้อยเวรหรือตำรวจคนไหนที่รับใช้ไฟแนนซ์คุณถามชื่อยศตำแหน่งเขาให้ดีอยู่โรงพักไหนคุณไปแจ้งความกลับได้เลย ข่มขู่คุกคามพรบทวงหนี้นะแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนี่มันมีหลายข้อหาด้วยกันแล้วอีกข้อหาหนึ่งคือแจ้งความเท็จเพราะคดีลักษณะคดีประเภทนี้เป็นลักษณะคดี แพ่งไม่ใช่คดีอาญาไม่ได้ทำให้ทรัพย์ของใครเสียมันเป็นเรื่องของสัญญาเช่าซื้อเป็นคดีแพ่งเท่านั้นคุณแจ้งความกลับได้เลยนะครับตามข้อหาที่ผมเล่ามาเนี่ยนะสิทธิ์ของเราของผู้เช่าซื้อเราเป็นลูกค้ามันเป็นเพียงคดีแพ่งมันไม่ใช่คดีอาญานะคุณฟังผมไม่เข้าใจแล้วค่อยๆฟังนะครับถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยเบอร์ผมก็คือ 0993600652 ผมจะรับสายเฉพาะเวลากลางวันถ้าโทรไม่ติดก็โทรห่างๆนะครับบางครั้งติดภารกิจขอบคุณมากครับ